แล้ววันนี้เราก็มากันที่พัทยาค่ะ ขับรถเลียบชายหาดนะคะ ก่อนที่จะเข้าที่พักค่ะ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ปลดล็อกดาวน์มาค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนคะ เรามาเที่ยวพัทยาแต่เป็นบ้านนะคะ มาบ้านส่วนตัวเนาะ อ่ะไปค่ะหนูละ
อีสาวว่ายน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราสามารถเล่นเนาะ ไป ไปดูสิคะลูกมี ที่พักเรามีอะไรบ้าง
นี่
ว้าว ดีมากเลยค่ะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นโซน
มีขนมด้วยค่ะ
โซน อ่า มีขนมด้วยค่ะ นี่เป็นเตียง
นี่เปิดได้ด้วยมีไม้แขวนเสื้อ
นี้ อ๋อค่ะ อ่ะ เราสาวจะนอนห้องไหน เอากระเป๋าไปเก็บห้องไหน
อยากขึ้นบันได
อ๋อ มีข้างบนด้วย อ่ะ ไปค่ะ ขึ้นไปเลย
นี่ขึ้นมาสิ
แม่จ๋าขึ้นตามขึ้นไปค่ะ
อุ้ยมีข้าวด้วยกัน
อ่ะ ไหวไหมคะ
โอ้
โอ้
มีไฟ
อ๋อ ข้างบนเป็นห้องใหญ่ค่ะ นี่นะ
อุ้ยมีเก้าอี้ด้วย
อ๋อ เป็นห้องใหญ่นะคะ
มีตู้เสื้อผ้า
ค่ะ โอ้ย อย่างนี้เล่นซ่อนแอบสนุกเลยอะ
ใช่ มีแขกสนุกเลยอ่ะ
อันนี้มีห้องน้ำไหมคะ อย่างนี้มีห้องน้ำด้วยค่ะ
มีห้องน้ำด้วย
ใช่ ให้ดูสิ
นี่ค่ะเปิดไฟนี่ เปิดไฟตรงนี้นะ
ใช่ค่ะลูก
นี
ทั้งหมด่สี่ห้องค่ะ ที่นี่มีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ
นี่เยี่ยมเลย
<laughs> อ๋อโอเคเลยสะอาดมากนะคะ
เปิดตรงนี้
เขารีโนเวทใหม่นะคะ
นี่สบู่
ที่พักนี้เนาะ
สีฟ้ากับสีชมพู
อ๋อข้างนอกก็จะมีตรงนี้
อ้าวคุณแม่ไปไหนแล้ว
ไปค่ะ ลงข้างล่าง แล้วสาวจะนอนห้องไหน ข้างบนเราไม่นอนหรอกเนาะ เรามากันแค่สี่คนเอง
สี่
ใช่ค่ะ อ่ะลงค่ะ
โห สูงมากเลยอ่ะ
เรา ไม่สูงนะคะลูก อ่ะ อันนี้ อันนี้อีกห้องหนึ่ง มีทั้งหมดสี่ห้อง
หนูขอนอนห้องนี้ได้ไหม
ได้ อ่ะ นี่ห้องนี้ ห้องใหญ่ หนูอยู่ห้อง เอาห้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มีทีวีด้วย
โอเค
มีทีวีด้วย มีทิชชู่ด้วย
ค่ะ
มีถังขยะด้วย
ค่ะ อันนี้นี่ ข้างนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
เมื่อดูที่พักเสร็จก็ถึงเวลาอาหารค่ะ นี่เป็นอาหารทะเลนะคะ ที่เราแวะซื้อจากที่ตลาดอ่างศิลากันมาค่ะ ให้เขาทำสำเร็จมาเลยนะคะ ย่างมาให้เลยสะอาด น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ นี่หอยนางรมค่ะ ของโปรดเลย แล้วพอตอนเย็นเราก็พาน้องรสามาเล่นทรายกันนะคะ ก็มาที่หน้าหาดค่ะ ตรงพัทยาใต้นะคะ น้องรสาอยากเล่นทรายมากเตรียมอุปกรณ์มาด้วย ระหว่างนี้เราก็ให้เวลากับรสาในการเล่นทรายไปนะคะ ส่วน แม่ก็ขอชมวิวทะเลรับลมนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ นานๆได้ออกมาพักผ่อนแบบนี้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ใกล้บ้านค่ะ พัทยาแค่นี้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาอาหารหวานค่ะ เรามากันที่ The Chocolate Factory นะคะ ที่พัทยา พลาดไม่ได้เลยค่ะ มาทีไรก็ต้องมาที่นี่ อาหารคาวอร่อยค่ะ อาหารหวานก็ เลิศค่ะ แต่วันนี้อาหารคาวปิดแล้วนะคะ last order ไปแล้ว เราก็เลยได้แต่อาหารหวานค่ะ ฟินๆกันไปค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันที่แห่งนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ